สวัสดีค่ะ อัปเดตอาการป่วยน้องบุญช่วยนะคะ วันนี้แม่วาก็ไปนะคะ ไปเยี่ยมน้องแต่เช้าด้วยความเป็นห่วงน้อง คุณหมอก็ได้บอกว่าอาการน้องแย่ลงกว่าเมื่อวานนะคะ น้องภูมิตก อุณหภูมิในร่างกายเย็นลงนะคะ คุณหมอก็ได้กกไฟช่วย ตัวน้องก็เริ่มมีสีซีดนะคะ สืบเนื่องคุณหมอสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากการผ่าตัดนะคะ แผลอักเสบ คุณหมอก็ได้อธิบายให้แม่ฟ้าแม่วาฟังนะคะว่า แผลน้องที่เป็นไส้เลื่อนที่ผนังช่องท้องฉีกขาดนะคะ เขาจะมีรอยลึกและก็กว้างมาก เวลาที่คุณหมอเขาเย็บแผลนะคะ บางทีก็ต้องดึงเอาตรงส่วนชิ้นข้างๆนะคะ พยายามเอามาประกบกันแล้วก็ถึงจะเย็บติดกันได้นะคะ ก็อาจจะมีการอักเสบของแผลได้ ตอนนี้ก็ตรงรอยช้ำตรงก้นนะคะ ก็ยังมีช้ำอยู่คุณหมอเขาก็ทำการประคบเย็นให้นะคะ ผลของการที่ว่าน้องตัวซีดคุณหมอเขาก็ได้เจาะเลือดนะคะ เจาะเลือดเอาไปตรวจว่าเลือดน้องมีตรงไหนบ้างนะคะ ผิดปกติ แม่วาก็ให้คุณหมอนะคะ เอาผลเลือดน้อง เจาะเลือดน้องนะคะ เอาไปตรวจ แม่วาก็สงสารลูกนะคะ ไปวันนี้ก็กินอาหารได้แค่นิดนิดหน่อยนะคะ แม่วาป้อนก็ไม่กิน แม่วารู้ว่าน้องเจ็บ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะช่วยน้องได้ยังไง เพราะว่าคุณหมอเขาก็ทำทุกวิถีทางแล้วนะคะ ฉีดยาให้ ให้ยา ให้น้ำเกลือหมดทุกอย่างแล้ว ก็ต้องรอ รอผลที่คุณหมอให้ยาไปนะคะ ผลเลือดของน้องออกมาแล้วนะคะ เม็ดเลือดแดงน้องต่ำกว่าเกณฑ์ แล้วก็เม็ดเลือดขาวสูงนะคะ ผลจากการที่อาจจะเสียเลือดตรงตอนที่น้องผ่าตัดนะคะ แล้วก็อาจจะมีการติดเชื้อ ของแผลนะคะ ตอนตอนที่ผ่าตัดแผล แผลอาจจะ อักเสบขั้นรุนแรง คุณหมอก็แนะนำว่าตอนนี้น้องตัวซีดมาก แนะนำให้เลือดน้องนะคะ แม่วาก็คุยกับคุณหมอถึงขั้นตอน ทุกอย่างเลยนะคะ การให้เลือดน้องคุณหมอเขาก็ โทรติดต่อ แมวนะคะ ที่จะมาให้เลือดน้อง
ได้ค่ะ
อ๋อ แล้ว เขาจะเอาแมวมาตอนไหน
เอามาแล้วนี่เราตรวจเลือดแล้วแมวอยู่ที่นี่แล้วใช่ค่ะตอนนี้กำลังดู
อ๋อเอาตรวจแล้วเอามาเลย อ๋อ
cross match คือตอนนี้กระบวนการคือตรวจเลือดแล้วตรวจสุขภาพแมวแล้วแมวตัวนี้สามารถให้เลือดกับตัวอื่นได้แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเข้ากันได้กับน้องไหมซึ่งตอนนี้ต้องรอผล cross matching ดูว่าเลือดเข้ากันได้หรือเปล่าเป็นเลือดเป็นเลือดแบบว่ากรุ๊ปเดียวกันไหมเข้ากันได้ไหมอันนี้รอผลประมาณสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
อืม ค่ะ
อ่าจ้ะ
เมื่อทุกอย่างพร้อม คุณหมอเขาก็ได้ถ่ายเลือดจากน้องแมวตัวที่มาให้เลือด พอได้ ครบตามจำนวนแล้ว คุณหมอเขาก็เอามา ถ่ายให้กับน้องบุญช่วยนะคะ แม่วาก็นั่งอยู่เป็นเพื่อนน้องนะคะ ตั้งแต่เช้าที่ไปเยี่ยมน้อง ก็นั่งมองน้องนะคะ แล้วแม่วาก็คุ้นคิดว่า แม่วาคิดผิดหรือคิดถูกนะคะ ที่ พาน้องมาผ่าตัดไส้เลื่อน คิดแล้วก็สับสนนะคะ ถ้าไม่พาน้องมาผ่าตัด น้องก็มีปัญหาระบบขับถ่าย น้องก็ถ่ายไม่ออก น้องก็ร้องทั้งวันทั้งคืน หวีดจน ไม่ชาวบ้านนะคะ ข้างบ้านเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอน ร้องทั้งวันทั้งคืน แม่วาก็สงสารน้อง ก็พาน้องมาเอ็กซเรย์จนรู้ผลนะคะว่าน้องเป็นไส้เลื่อนนะคะ ผนังลำไส้ ฉีกขาดเป็นรอยลึกและกว้าง แม่วาก็ไม่คิดนะคะว่าพาน้องมาผ่าตัดแล้วน้องก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้ ถ้าแม่วา รู้นะคะว่าน้องจะมีผลข้างเคียงแล้วออกมาเป็นแบบนี้แม่วาก็ คงไม่พาน้องมานะคะ แม่วาก็ ไม่โทษหมอนะคะ แม่วาก็คิดว่าคุณหมอเขาก็ คงจะทำ เต็มที่แล้ว เพราะว่าทุกครั้งที่คุณหมอเขาจะตัดสินใจทำ อะไรไปให้กับน้องนะคะ แม่คุณหมอเขาก็จะถามแม่วาก่อนเสมอ ก็มันเป็นการตัดสินใจของแม่วา ก็ ถ้าแม่วา ตัดสินใจนะคะ ผิดพลาดประการใด เอฟ ซี ท่านใดเห็นว่าแม่วาทำผิดก็คอมเมนต์ได้นะคะ แม่วาก็ น้อมรับในความคอมเมนต์ของทุกๆท่านนะคะ แม่วาก็ได้แต่หวังนะคะ หวังว่าเมื่อน้องได้เลือดแล้วก็คงจะทำให้น้องดีขึ้นนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่เมตตาช่วยเหลือน้องบุญช่วย ขอบพระคุณมากๆค่ะ